สวัสดีครับ วันนี้ช่องคนสายป่าพามาเลาะป่าในวันหยุดนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ต้นมะลินะครับ มีในสวนอยู่ 3 ต้นนะครับ เป็นต้นไม้ทางภาคใต้นะครับ
ไปเดินดูเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ
ฝากช่องคนสายป่ากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ